เมื่อผมต้องเอาชีวิตรอดในแม่น้ำปีศาจ ผมจึงได้ทำวงจร redstone และให้อาหารสัตว์ในฟาร์ม ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมอยู่เกม Minecraft นั่นเองนี่ก็เป็นซีรีส์แม่น้ำปีศาจของเราอีกเช่นเคยนะครับผม ก็คือ คลิปที่แล้วเรายังทำกล่องเพลงค้างไว้ใช่ปะที่มันเป็นวงจรกระพริบที่ผมยังทำไม่ได้นะ <laughs> มา วันนี้เราจะทำให้มันได้เลยโอเคผมมี จากที่ผมไปดูมาเหมือนมันจะเป็นแบบนี้ อ่ะยืมมาหน่อยแล้วมันก็จะวางสลับกันแบบนี้ แล้วก็ปรับปุ่มไปแบบนี้ เอาเนี้ย ก็วาง redstone จุบ จุบ อันนี้ก็ทุบไป แล้วเราก็ วาง redstone torch จึ๊บจึ๊บ จากนั้นผมก็ทุบทิ้งระหว่าง อ้าวเฮ้ย ทำไมมันไม่กระพริบ What อ๋อนี่ไงนี่ไงกระพริบแล้วกระพริบแล้ว เฮ้ย นี่ไง <laughs> ในที่สุด อ๋อทำไมมันติดแค่ตรงเนี้ย อ๋อ โอ้ ติดสองแล้วเดี๋ยวผมปรับโน้ตใหม่ก่อน โอเค นี่ เฮ้ยทำไมมันเป็นโน้ตตัวเดียวกันเดี๋ยวเปลี่ยนโน้ตโอเค ให้มันเป็นคนละโน้ต ตึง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  มันเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะเนี่ย เฮ้ยถ้าเราจะทุบกล่องเพลงต้องใช้อะไรเนี่ย ใช้นี่ปะ โอเค จุบ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์กล่องเพลงก่อนจุบ ตัวนี้เดี๋ยววาง จุบจุบจุบ อ๋อมันก็ไม่ต่างจากเดิมนี่หว่า เราจะวางไงดี จุบ ก็ อ๋อไม่ติด โอเคโอเค get ละ get ละ จุบจุบ อ่ะ ตัวนี้ปุ๊บไฟมันสลับกันแบบนี้ ให้มัน high note ขึ้น เราจะทำให้มันไฟมันสลับ โอเคโอเค จุบ จุบ อ๋อโอเคมันจะดับแต่ว่าอันนี้ยังกระพริบอยู่ อ่ะ จุบ <laughs> เสียงดูเพี้ยนๆนะเนี่ย ว้าว ฟังไม่รู้เรื่องเลย จะเป็นโน้ตเพลงให้ป่ะเนี่ย ไปฮะ ได้เวลานอนละอุ้ย จุบเคลียร์ไปจุบจุบ เรามาตัดต้นอ้อย โอ้โห เสียงเพลงดังแล้วงมเลยไปกินข้าวก่อน จุบยำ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  นี่ จุบ ผมว่าผมจะคราฟทอสดีกว่า ผมจะคราฟทอสจากคลิปที่แล้วที่เราจะไปลง dungeon แต่ว่าตอนนี้เรามานอนก่อน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่ามาทำวงจรต่อจาก EP เดิมนะ <laughs> ไป ตึดึงตึดึงตึดึงตึโอ้โหผมได้ยินเสียงดนตรีแล้ว <laughs> โอ้โห น่ารำคาญมาก <laughs> เราได้ sugar cane มาใช่ปะ เราไปทำอะไรดีนะ ทำน้ำตาลนะน้ำตาลแล้วก็ทำเป็นเค้ก ถ้าทำเค้กเราต้องมี อันเนี้ยต้องมีนม โอ้มี bucket ตั้ง3เยอะเกิน ไม่อยากทำเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมขอ ทำกระดาษ เอากระดาษ ถ้าเรามีกระดาษเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง โอ้ว้าว กระดาษแล้วก็ เราจะได้ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ อะไรไม่รู้แต่ขอคราฟมาก่อน โหว้าว จุ๊บ เฮ้ยอันนี้แผนที่เหรอ เฮ้ยวางไม่ได้ เฮ้ย งี้ปะ อ๋อ แบบนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอ๋ ไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรนะ มั่วตอนนี้มั่วอย่างเดียว <laughs> อันนี้ทับซุปเห็ด อ่า จึบจึบ อันนี้ทำ ไม่ได้ โหย อือหือ ผมเริ่มรำคาญเพลงละ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดเพลงก่อน โอเคโน้ตตัวเดียว พอทนพอทน ว้าวอุ้ย ข้าว เราได้เวลา เกี่ยวข้าวแล้ว จุบ จุบ ปลูก จุบ โอ้ ตรงนี้ไม่ได้ปลูก นี่จุบจุบ มาเกี่ยวข้าว ไปทำขนมปัง จุบ เฮ้ย โอเคจึ๊บจึ๊บ เกี่ยวแล้วปลูกเกี่ยวแล้วปลูก จุบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปลงดันเจียนต่อนะครับไม่รู้ว่าจะได้ ของดีหรือเปล่านี่ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวจึ๊บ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  นี่ โอเค วางปุ๊บ จึ๊บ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  นี่นี่ หู ได้เยอะนะเนี่ย จึ๊บจึ๊บ โอ้โห ขนาดโน้ตตัวเดียวยังรำคาญเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเกี่ยวเสร็จไปผิดเพลง โน้ตเพลง โน้ตเพลงรำคาญมาก จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ หมดยัง แล้วนะหมดแล้วนะ จุ๊บ เดี๋ยวขอไปผิดเพลงก่อน <laughs> นึกว่ามันจะฟังสบายกว่านี้ไม่ ขอลงหน่อยเอามากินข้าวมา จุ๊บจุ๊บ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอเคพอละ น่าจะอิ่มกันแล้วแหละเดี๋ยวผมไปคราฟขนมปังดีกว่า เดี๋ยวไปให้อาหารน้องไก่ เพราะว่าผมไปฆ่าน้องไก่แล้วก็ เอามาทำธนูเยอะแยะเลยอ่ะเราต้องเลี้ยงน้องไก่ให้โตกว่านี้ อิ่มยัง โอ้โห มันแตกลูกออกมาเยอะเลย เอ๊ะ เอ๊ะแตกฟังดูแปลกๆนะ อ่ะ โอเคน่าจะพอแล้ว จุ๊บ ไป วันนี้ผมมาคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับยังไม่มีภารกิจอะไรโอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
But that's alright. Hush.